สวัสดีจ้าครับวันนี้เราตื่นแล้วประชุมเช้าไปเสร็จเรียบร้อยนะตอนนี้วันนี้เรามีแผนที่เราจะทำก็คือเราจะลงไปกินข้าวร้านป้า ไปกินกาแฟ เอารถไปล้างไปชาร์จรถแล้วก็นั่งทำงานนี่เอาคอมไปด้วยนะนั่งทำงานยาวๆวันนี้มีแก้ API ตัว2ตัว3ตัวมี hotfix 2ตัวนี่ต้องเรียกแบบที่พี่หนุ่มเรียกแล้วก็มีฟีเจอร์อีกหนึ่งฟีเจอร์นะเดี๋ยวรอดูว่าผมจะไปทำเสร็จกันตัวที่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวรอพี่หนุ่มรีวิวด้วยก็เริ่มวันกันไปอย่างนี้เช้านี้กินอะไร
ไม่รู้แต่อยากจะบอกว่าจริงๆปาล์มอ่ะอันนี้ได้ 2 in 1 นะปาล์มถ่ายลง vlog ให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวปาล์มก็กลับมาดูคลิปที่ปาล์มอัดว่าปาล์มอ่ะจะ recap ตัวเองว่าวันนี้ปาล์มจะทำอะไรบ้างปาล์มก็จะย้อนมาดูว่าปาล์มพูดว่าปาล์มจะทำอะไรบ้าง
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ทำแต่วันนี้เพื่อนแต่งหน้าด้วยเป็นไงสวยปะ
เพื่อนทดลองเครื่องสำอางใหม่
เอ้ยไปกินข้าว เป็นไงบ้าง
อร่อย
หวานไหม เค็มไหม เผ็ดไหม บางๆแล้วหมูกรอบอ่ะ
กรอบมาก
กรอบกรุบกรับเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าเคี้ยวหมูหรือเคี้ยวฟัน
<laughs> แล้วกลิ่นกะเพราเป็นไงบ้าง
ไม่กิน
ฮะ
ไม่กินกะเพรา
ได้กลิ่นกะเพราไหม
ไม่กิน
หอมไหม พริกกระเทียมโอเคไหม ถามอย่างเดียวให้กูถามอยู่นั่นแหละไม่ตอบไม่พูดเลย
ก็พยักหน้าแล้ว
<laughs> มีความสุขไหม วายสมหน้า ว้ามาเจอกันอีกทีตอนนี้บ่ายเย็นและบ่ายเย็นก็คือประมาณบ่ายสามบ่ายสี่อ่ะไม่แน่ใจนะไอ้ทักทุกอย่างที่เราบอกเมื่อเช้าอ่ะที่จะกินข้าวไก่กินกาแฟเอารถไปล้างชาร์จรถอะไรเงี้ยทำเสร็จหมดแล้วนี่ยอดเยี่ยมป่ะยอดเยี่ยมตอนนี้กูหิวกูก็เลยจะลงไปซื้อของร้านป้ากินแต่ว่าเพลินๆไม่ลงมาแต่เพลินๆนอนหิวเลือกที่จะนอนหิวก็ไม่เข้าใจเพลินๆทั้งนั้นที่เรามีมันบดสุดยอดนะแต่ว่ากูอยากกินร้านป้านั่นแหละเดี๋ยวเย็นนี้ออกไปเดินอีกนะตามเรื่องตามราวของพวกเราเดี๋ยวไปกินข้าวร้านป้าก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน มึงคอนเสิร์ต Stardew มีกำหนดขายเลยแล้ว ดีใจดีใจดีใจแผนภาพคือไม่ใช่ดิก่อนจะแผนภาพก็คือเขามีมาเล่นที่ไทย Stardew นี่คือเกมปลูกผักนะเผื่อใครไม่รู้จักเกมปลูกผักที่กูชอบมากๆแล้วก็เขามีแผนการทัวร์คอนเสิร์ตแม่งไม่มีเกมไหนที่เขาทำแบบนี้มั้ง world tour world tour เลยแบบทัวร์ทุกที่เลยแล้วใน Southeast Asia มาเล่นแค่ที่ไทยเลย only แล้วทีนี้ก็เลยแบบกูก็ hype มากเพราะว่ากูชอบมากๆแล้วก็รอเปิดจองบัตรวันที่21เดือนนี้ใช่ไหม
ใช่
21กุมภานะก็เดี๋ยวรอดูกัน
21 มกรา
21มกรา
อืม
21มกรากูพูดผิดนั่นแหละของเดือนนี้แล้วก็คิดว่าน่า จะเสียงดังแล้วตอนนี้ตรงนู้นเขามีเสียงดังแล้ว <laughs> นั่นแหละคิดว่าอ๋อตามกำหนดการเขาเล่นที่มหิดลศรีธาคารก็คือไอฮอลใหญ่สุดของมหิดลน่ะฮะ ก็ chamber น่าจะดีอะคูสติกน่าจะดีสุดนะก็รอดูแล้วกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่สวนมหุนนท์แล้วเดี๋ยวออกกำลังกายกับเพื่อนๆก่อน แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เย็นนี้จะไปกินอะไรก็เดี๋ยวว่ากันนะโอเคไปเดินก่อน
<laughs> เมื่อกี้มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นอีกแล้ว รายงานสดจากห้องปอปิน
รายงานสดจากลิฟต์ปอปิ่นเกล้า
<laughs> ลิฟต์ฝั่งขวาอยู่ดีแล้วเข้าไปเราก็ติดอยู่ที่ชั้น3
ตอนแรกอ่ะเขาคุยกันอยู่ว่าเอ้ยลิฟต์เสียลิฟต์เสียนะแต่พวก
เออ
กูก็ไม่รู้กูก็กดจนกว่ามันจะเปิดพอมันเปิดเอ้าเราก็เข้าได้ดิเราก็เข้ากับพี่คนหนึ่งแล้วพอขึ้นไปจังหวะที่ขึ้นอ่ะลิฟต์มันขึ้นแบบแปลกๆมันขึ้นอ่ะงึงงึงงึงปุ้มแล้วก็แบบดับแล้วก็แบบ
แล้วไฟก็ดับ
ชัดเลยกูลิฟต์ค้างครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกที่ตื่นเต้นมากเนี่ยหัวใจยังเต้นตุบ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 เลย
แต่เหมือนพี่คนหนึ่งเขาชำนาญเขาเคยติด
เหมือนเขาชำนาญการติดลิฟต์เขา
ฮัลโหลครับ แต่ว่าปาล์มนี่ sense ดีปาล์มเปิดไฟก่อนปาล์ม sense ดียังไง
ส่วนเพลินมองหาของกิน เธอไม่ทำอะไรเลยเพลินกะว่าเออกูอยู่ในนี้แหละค่อยๆหายใจ
แล้วเพิ่นไปเห็นในมือพี่เขาในมือพี่เขามีอะไรลีโอไอ้เหี้ย
แล้วกูก็ หาของกินแล้ว ของเพลินตอนแรกรอดตายแล้วคือเรามีแต่ของสดไงแล้วเพลินก็รอดตายแล้วพี่เขามีถุงเซเว่น
เหลียวไปดูลีโอล้วน แต่นั่นแหละครับเรียบร้อยรอดผ่านไปแล้วปกติก่อนหน้านี้เราติดลิฟต์กันแบบไม่กด ก็คือเข้าไปแล้วก็ยืนจ้อกันแล้วก็ไม่กดแล้วลิฟต์มันก็ดับไป
อืม เราก็โวยวายเองว่าลิฟต์ลิฟต์พัง
เฮ้ยลิฟต์ค้างที่เขาเปล่ากูไม่ได้กด แต่นั่นแหละครับนี่คือประสบการณ์การติดลิฟต์ครั้งแรกแล้วก็อันนี้คือผลประกอบการของวันนี้นี่ยอดเยี่ยมจริงๆวิ่งได้เดินได้เยอะกว่านี้อีกนะผมบอกเลยผมนี่ตัวเซียนแต่ว่าเพลินแบบไม่เอาแล้วเพลินหิวเพลินหิวเพลินปวดฉี่เพลินยังไม่ได้ฉี่เลยเพลินจะไปฉี่ไหม
อืม
เดี๋ยวเราจะทำชาบูชาบูกินวันนี้ชาบูชาบูแบบกิน clean นะเครการ login Discord เครื่องคนอื่นมันวิกฤตวัยกลางคนขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไม่เคยทำว่า
น่า
log out ก็ไม่เป็น login ก็ไม่เป็น
ได้เลยครับ
Energy ไม่มีเลยอ่ะของบอมเพิ่นอยากให้บอมสัมภาษณ์เพื่อน
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ๆวันนี้หลังจากกลับมา <laughs> วันนี้หลังจากที่เราติดลิฟต์ใช่ไหมทุกคนจากเมื่อกี้ แล้วเราก็ warp มาเจอเลยเฮ้ยพูดเหมือนตอนเลย แล้วก็ warp มาเจอกันเลยตอนนี้เกือบจะเที่ยงคืนแล้วแหละ
เอ้ย
เรา warp มาเพราะว่าเราเล่นเกมกับแบมบู หรือคุณบานบุรี AKA บานบุรี
<laughs>
ใน Stardew นะ เราได้กลับมาเล่น Stardew อีกครั้ง เพราะว่าเราจะทำการบิวตัวเองที่เราจะต้องไปดูคอนเสิร์ต Stardew
อืม
ทุกคนไม่ต้องไปกดบัตรนะ
อย่ากด
อย่ากด
ห้ามกด
ห้ามกด
ใช่
<laughs> นั่นแหละ
เปิดเล่าเรื่องสมยุงให้ฟังหน่อย
สมยุงอะไรอะ
สมยุง Death Note อ่ะ
<laughs> ตำนานสมยุงเหรอ
เล่าเรื่องสมยุงให้ฟังอ่ะ
วันเนี้ย มันไม่ใช่วันนี้หรอก จริงๆเพื่อนเห็นยุงในห้องเนี้ยมาหลายวันแล้ว
สักพักแล้วเหรอ เฮ้ยคุณโกรธเครียดแค้น
มาประมาณ3วันได้
แล้วไงต่อ
แล้วปาล์มบอกปาล์มไม่เคยเห็นเลย
เปล่าไม่เห็นเออเปล่าไม่เห็น
เพิ่นก็เลยอ่ะหรือเพิ่นคนเดียวที่เห็น หรือเพิ่นเป็นแบบ Death Note อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เพิ่นเห็นแบบอะไรแบบนั้นอยู่คนเดียว
เออ
เพิ่นก็เลยคิดว่า แล้วเพิ่นน่ะจัดการกับยุงไม่ได้สักที เพิ่นก็เลยคิดว่าเพิ่นจะจัดการยุงนี้ด้วย Death Note
เออ
แต่เงื่อนไขของ Death Note คือเราต้องรู้จักชื่อและรู้จักหน้า
เออ
แล้วไอ้ยุงนี้มันยังไม่มีชื่อ เพิ่นก็เลยต้องตั้งชื่อให้มันเพื่อเพิ่นจะเอาไปเขียนใน
อืม
Death Note เพิ่นก็เลยตั้งชื่อมันว่าสมยุง
แต่เพิ่นลืมเพราะว่าเราไม่มี Death Note
<laughs>
แล้วเพิ่นก็เรียกว่าสมยุงสมยุงอยู่คนเดียวอ่ะสมยุงคนเดียวเลย
สรุปปาล์มเห็นสมยุงหรือยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อืม นั่นแหละ
เพราะว่าเพิ่นให้ปาล์มเขียนชื่อหรือเปล่าปาล์มก็เลยเห็นสมยุง
<laughs>
นั่นแหละครับประมาณนี้
โอ้โหเหรอทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่นะเจ้าค่ะต้องพูดว่าอะไรนะ
ขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันด้วย
ขอบคุณทั้ง ไม่
7,800,000คนที่เข้ามาติด
ใช่ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านมาผ่านไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆที่ช่อง Palm Day นะ แล้วก็ สวัสดีและขอบคุณคนหน้าเก่าและหน้าใหม่ที่แวะเวียนมาเจอกัน เรายังมีคลิปแบบนี้ให้ดูได้ทุกวัน ลงเวลาไหนก็แล้วแต่ว่าปอมปามจะตัดเสร็จตอนไหนก็ลงตอนนั้น
ครับ
ก็ วันนี้ก็บ๊ายบายปอมปามมองเลย สมยุงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สมยุง
แค่นี้
บ๊ายบาย